อันยองมาแล้วมาแล้วกราบสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะครับผมสวัสดี FC น้อง YouTube ด้วยกันแล้วกันนะครับ <laughs> มื้อนี้ไม่มีอะไรอย่างมากมายไม่มีอะไรมากมายเอาคลิปนี้มาให้ดูนะครับเดินน้อง YouTube คุณพ่อโจคุณแม่นุชพาน้อง YouTube ไปหาคุณย่าสุภาพ ไปให้คุณย่าสุภาพผูกแขนรับขวัญหลานตา YouTube นะครับเนี่ยผูกแขนรับขวัญหลานเสร็จแล้วเราคุณย่าสุภาพทำอะไรกับน้อง YouTube เราไปฟังกันเลย
สมัยเก่าอันแม่เคยกล่อมลูก
นิ่งไหมครับ
นี่บทภาพยนตร์ค่ายอผมเด้นี่
เออ นอนศาลา หลับตาแม่สิกล่อม
นี่หลับเลยปะเนี่ย
นอนอูแก้ว นอนแล
พี่น้องค้รับนิ่งไหมยังครับ
วแม่สิกวย แม่ไปให้ ขี่ไก่มาหา แม่ไปนา ขี่ป่ามาป้อน นอนศาลา หลับตาแม่สิกล่อม
บ่ติงเลยบ่นี่
นอนอูแก้ว นอนแล้วแม่สิกวย นอนอูแก้ว นอนอูสายไหม ให้เจ้าหลับไวๆดังความแม่ว่า เออ
นั่นละครับผม <laughs> คุณย่าสุภาพนะครับคุณย่าสุภาพเพิ่นเขาเรียกว่า กล่อมเหมือนสมัยแต่ก่อนนะครับเหมือนสมัยแต่ก่อนสมัยแต่โบราณผมก็ไม่เคยฟังผมก็ไม่เคยได้ยินครับเด้อนี่คือการกล่อมเด็กนอนกล่อมลูกนอนนะครับเดี๋ยวเพิ่นกล่อมน้อง YouTube นอน <laughs> ผมก็เพิ่งเคยได้ยินก็เพิ่งเคยได้ยินแหละครับพอผมไม่เคยกล่อมผมนอนสักที <laughs> เพิ่งเคยได้ยินนะครับเด้อนี่คือความรักความผูกพันสำหรับคุณย่ากับน้อง YouTube นะครับเด้อมีผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆคนนะครับเด้อบ่ว่า คุณแม่นุชคุณพ่อโจได้เอาสร้อยให้คุณย่าสุภาพเป็นการผูกแขนรับขวัญน้อง YouTube นี่คือตั้งแต่น้อง YouTube มื่นตาเบิกโลกขึ้นมากอะนี่เป็นครั้งแรกที่ย่าสุภาพนะครับย่าสุภาพได้ผูกแขนรับขวัญเพิ่นนะครับเพราะว่า กว่านั้นกว่าจะน้อง YouTube จะแข็งแรงนะเอาง่ายคือน้อง YouTube จะไม่แข็งแรงเท่าไหร่กว่าจะได้ออกจากโรงพยาบาลกว่าจะได้โน่นนี่นั่นมาแล้วพอดีคุณย่าสุภาพก็อาการก็เริ่มป่วยพอดี ก็เลยคลาดเคลื่อนกันไป ก็ช่วงนี้มีโอกาสและจังหวะพอดีนะครับเด้อ คุณย่าสุภาพกับร่างกายแข็งแรงขึ้นมาเยอะนะครับเด้อ วันนี้เป็นวันที่รู้สึกว่าจะมีความสุขมากๆสำหรับหลายๆคน สำหรับพ่อๆแม่ๆหลายๆคน คือย่าสุภาพร่างกายเพิ่นแข็งแรง เพิ่นสามารถที่จะนั่งได้ นั่งได้ ปกติเราจะเห็นแกแต่นอนซมอย่างเดียว นอนซม นอนเบิ่งคลิปอีหล่าอุ๋งอิ๋งก็นอนได้แค่นอนนะครับ นั่งก็ไม่ได้ คือถ้าเกิดนั่งมาหลังเนี่ย รู้สึกว่ามันจะเป็นกดทับ แกจะเจ็บ ตอนวันนี้แกนั่งเก้าอี้แล้วแกอุ้มน้องยูทูบแล้วเป็นภาพที่ดูแล้วยิ้มได้ ดูแล้วมีความสุขนะครับ ดูแล้วมีความสุขมากๆเลย <laughs> เป็นน้องยูทูบนะครับ แล้วเอาตามจริงนะ ตามที่เราเห็นเนี่ย คือน้องยูทูบเรามองไปแล้วคือเด็กยังน่ารักน่าซังนะ บอกง่ายคือว่าเป็นตาซังไหม เด็กน้อยเป็นตาซังไหม บอกง่ายก็เป็นหมาแล้วไหม เป็นหมาแล้วยิ้มได้หยอกได้แล้วไหม แต่แกนอน แกง่วง เวลาหิวกันฮ้องไห้เหมือนเด็กปกติทั่วไป แต่ผมก็เชื่อนะครับ เชื่อโดยบริสุทธิ์ใจเหมือนเดิมก็คือน้องยูทูบก็คือเป็นเด็กคนหนึ่งที่ฟ้าส่งมาให้ <laughs> เขาเรียกว่าเป็นของขวัญชิ้นพิเศษนะครับ เป็นของขวัญชิ้นพิเศษ เพื่อที่จะมาเอางานมาอุ้มชูองค์กร อุ้มชูเอาดวงหนุนมาหนุนกันก็พอ ดวงมาหนุนวง ดวงมาหนุนคนในวง บอกง่ายคือว่าน้องยูทูบเป็นอีกคนหนึ่งนะครับ ที่ผมเชื่อว่าจะเป็นผู้นำที่ดีได้ แล้วก็เก่งมากด้วย แล้วก็หล่อมากด้วย คิดว่านะครับ คิดว่าคิดเป็นแบบนั้นก็คือ ตั้งแต่ที่น้องยูทูบเพิ่นเกิดขึ้นมา เอาง่ายๆ มืนตาเบิ่งโลกขึ้นมา มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาทั้งนั้นเลยนะครับ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาทั้งนั้นเลย บ่ว่าจะเป็นในองค์กร บ่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคนรอบข้างนะครับ บ่ว่าจะเป็นแม่นุช บ่ว่าจะเป็นบอสโจ หรือคนที่อยู่ในครอบครัวเพิ่นนะครับเนี่ย คุณย่าสุภาพวันนี้รู้สึกว่าคุณย่าสุภาพจะมีความสุขมากๆนะครับ ไม่เห็นแบบนี้มากันโดนเติบแล้ว หลังจากที่คุณย่าสุภาพเพิ่นป่วยเนาะ ไปเห็นแต่ละคลิปของไอ้แม่บ้านของปาอำนาจถ่ายลงมา เพิ่นก็มีแต่กินข้าว มีแต่ คือหน้าตายังไม่สดชื่นเท่าไหร่ ก็คือยังป่วยยังเจ็บอยู่นะ ยังออดๆแอดๆอยู่ แต่วันนี้มารู้สึกว่าแม่สุภาพแข็งแรงมากเลย โอ้ย สาธุบุญเด้อครับเด้อ แม่สุภาพก็คือเป็นบุคคลหนึ่งที่เป็นหัวใจหลักขององค์กร เป็นหัวใจหลักขององค์กร เป็นจุดศูนย์รวมขององค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงคือกันครับเด้อ บ่ว่าจะเป็นของทีมผู้ใหญ่บ้าน บ่ว่าจะเป็นทีมของผู้ใหญ่บ้านเหมือนกันนะครับ เป็นจุดศูนย์รวม เป็นจุดศูนย์รวม เป็นจุดศูนย์รวมจิตใจของ FC สาวน้อย FC หมอลำเพลิน หลายๆคนแหละครับเด้อ นี่คือคุณย่าสุภาพ นามวงศานะครับเด้อ เห็นเพิ่นเจ็บเพิ่นป่วย พ่อใหญ่โจแล้วก็อาการเพิ่นก็ล่อแร่คือกันเด้อ พ่อใหญ่โจก็ได้ ซึ่งเป็นห่วงแม่ ซึ่งเป็นห่วงองค์กร ซึ่งเป็นห่วงหนังหลายๆเรื่อง หลายๆอย่าง แต่เป็นนี่เป็นนิมิตหมายที่ดี เอาง่ายคือเป็นนิมิตหมายที่ดี คือจะมีสิ่งดีๆเข้ามา หลังจากที่คุณ คุณยูทูบ คุณเด็กชายพัชระเพชรบ้านแพงนี่แหละ พัชระนามวงศา ได้รับพรอันประเสริฐจากคุณย่าสุภาพเรียบร้อยแล้วก็น่าจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา เราจะได้รับแต่สิ่งดีๆ จะได้เบิ่งแต่สิ่งดีๆ จะได้รับความสุขจากน้องยูทูบ จะได้รับความสุขจากองค์กรที่เขาปล่อยออกมาแต่ละซิงเกิล แต่ละเพลงหรือแต่ละโชว์ เราจะได้รับความสุขตรงนี้ แล้วก็จะได้รับความสุข ได้รับรอยยิ้มจากเต้ายูทูบนำ ถ้าเกิดใครเป็น FC เป็นพ่อฮักแม่ฮักน้องยูทูบ เข้าไปติดตามในเพจน้องยูทูบได้เลยนะครับเด้อ เพจน้องยูทูบเข้าไปได้เลยนะครับเด้อ เพจของเฟซบุ๊กของคุณแม่นุชเหมือนกัน เข้าไปติดตาม เพิ่นจะปล่อยลงทุกวันเลยนะครับเด้อ ไปดูความน่ารักสดใสของเด็กชายพัชระนะครับ <laughs> ผมก็เข้าไปเบิ่งดูเด้อ ไปเบิ่งดูเด้อ ก็เหมือนเดิมนะครับเด้อ ถ้าเกิดช่วงนี้ระยะเวลาเนี้ย ถ้าเกิดใครสามารถแคปหน้าจอที่มีน้องยูทูบที่มันยิ้มได้ ยิ้มได้แล้วยิ้มเห็นฟันด้วย ผมจ่ายไปเลย 500 นะครับ <laughs> ใครที่สามารถแคปทันนะครับเด้อ แคปทันใครจากไหน จากแพลตฟอร์มไหนก็แล้วแต่ น้องยูทูบเอารูปที่แกยิ้ม แล้วก็ยิ้มแล้วเห็นฟัน ผมจ่ายทันที 500 นะครับเด้อ ในระยะเวลาที่กำหนดถึงสิ้นเดือนมกราคมนี้ <laughs> เอาอีหลี นี่นะครับเด้อ ฟังให้จบนะครับ ฟังให้ดีนะครับเด้อ แคปทัน น้องยูทูบยิ้ม ยิ้มแล้วให้เห็นฟัน ถ้าเกิดเห็นฟันเราจะถือว่าเป็นการยิ้มนะครับเด้อ ถึงสิ้นเดือนมกรานี้เท่านั้นนะครับเด้อ ให้รูปภาพละ 500 คะแนน <laughs> นะครับเด้อ ทำกิจกรรมร่วมกัน พ่อฮักแม่ฮักผู้ใดก็แล้วแต่นะครับเด้อ ไปแคปมาให้แม่นุช รวมทั้งแม่นุชด้วยนะครับเด้อ แม่นุชก็มีโอกาสเหมือนกันเด้อ บ่แคปกับถ่ายมาเลยตรงๆเลย <laughs> เอาจริงๆนะครับเด้อ นี่คือช่องทางอีกช่องทางหนึ่งที่เราจะร่วมสุขด้วยกัน เราจะเห็นน้องยูทูบนะครับ จะเห็นน้องยูทูบยิ้ม ยิ้มแล้วมีความสุข เอาให้บ่เอาเด้อ เอาแต่รอยยิ้ม ยิ้มที่มีฟันนะครับผม <laughs> แล้วมาเจอกันใหม่ครับ อันยอง อันยอง